ถ้าพร้อมลงวอร์มในสนามได้เลยนะครับคู่สุดท้ายสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะคุณน้ำใสชนะนะคะ
เอาไหมเอาไหมขึ้นมาไหมในเสียงเสียงกด
แค่ซองเนี่ยเอาเป็นอะไรอยู่บ้านเขาก็ตก
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่ต้องคนละแจกกู ไม่ใส่
ฟากพองใช้เสียงหน่อยใช้เสียงหน่อย มีเสียงหน่อยมีเสียงหน่อยเร็วๆฟากพอง ดังๆหน่อยดังๆหน่อยฟากพองเสียงดังหน่อย เล่นแบบสนุกครับเล่นแบบสนุกเลยลูก ฟอร์มดีกว่านี้ฟอร์มดีกว่านี้ปกติเล่นดีกว่านี้ บอกกันบอกกัน ดีดีดีไม่เป็นไรไม่เป็นไร ห่างเกินไปห่างเน็ตเกินไป เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ดีดีเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ดีดี มาแล้วมาแล้ว ติดตะข่ายครับติดตะข่าย ดีดีดี บอกกันบอกกัน เยี่ยมเยี่ยมมั่นใจไปมั่นใจไปลูก
ไหนว่ารีบโลตัวไหนรีบโล
อืม
ไม่มีผมมีเตะ ไม่มี ลูกแม่รีบโล
พากันเล่นแบบมีเสียงหน่อยเล่นแบบมันสนุกหน่อยลูก
เออ
เสียงเออเออเอาอ้าวหน่อยแม่ลูกเออเล่นเหมือนกับเราซ้อมแหม
สนาม
อืม
เอออยู่ในสนาม
อยากเห็นอยู่เออลองคู่
ครับผมเล่นแบบเหมือนซ้อมเลย สวยสวย ดี ดี เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ปวดเหี่ยว
อ่าเปลี่ยนแดนก่อนค่อยพักครับ เปลี่ยนแดนก่อน นักกีฬาโนนขามแปรวันนี้ชนะไหม
ไม่
ไม่กีฬาอะไรแข่งอะไร
วอลเล่
แข่งวอลเล่เหรอครับ แพ้ใคร
แพ้
แพ้แพ้ห้วยโจดเหรอแพ้ห้วยโจดกี่เซต สอง สองศูนย์ สองต่อศูนย์เซตไหมลูก สองต่อหนึ่งโอ้ยังได้มาหนึ่งอยู่เก่งมากเก่งมากปีหน้าเอาใหม่นะครับซ้อมมาใหม่ซ้อมมาเยอะๆยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่เออยังเหลือหลายแมตช์อยู่
ยังเหลืออยู่แม่นติ โตอยู่บ้าน
ยัง เหลือแก้ตัวอยู่แมตช์
ว่าดีๆสัมภาษณ์โค้ชแน่ให้โค้ชได้ออก ต้องเขาสุดน้ำเพิ่นแน่
โค้ชไหมครับ อ๋อครับเป็นยังไงโค้ชปีนี้
กา ถ้าถามผมเนาะปีเนี้ยเอาเด็กน้อยมา
อืม
มันกับเพื่อคือเป็นเหมือนเขาเอิ่นกันดีคือวางแผนเพื่ออนาคต
อ๋อครับมา
คือการเปลี่ยนตัวการที่ยังการจัดตัวคือบางครั้งก็ต้องเบิ่งเด็กน้อย
เอาครับ
เห็นว่าขาดเด็กน้อยมันยังโอเคอยู่
ครับ
บางคนก็จะมองว่าเอ้ยเล่นบ่ดีบ่ได้บ่นี่
ครับ
แต่ถ้าเขาเบิ่งดีๆคือ ลูกที่มันเสีย มันบ่แม่นความผิดพลาดของเด็ก
ครับผม
มันเป็นการที่เหมือนคล้ายๆว่าเขาตกมาลงตรงจุด
อ๋อครับผม ครับ
ส่วนมากที่ที่แพ้ที่เสียดีมันที่หลายในจุดจุดนี้
อ๋อครับ
ว่าตอนที่เด็กน้อยบ่ดีคนนึงอะคือเปลี่ยนออก
ครับ
แต่เสียแรกแล้ว
เอาปีหน้าปีหน้าขอเป็นกำลังใจให้กับหมู่บ้านนะครับโนนขามแปรหมู่ที่ห้าด้วยครับเด้อซอยพี่น้องเฮาเชียร์บ้านโนนขามแปรให้น้ำแน่ ปีนี้ซ้อมมาเยอะๆอีกแมตช์หนึ่งเอาให้ชนะนะครับ สู้ไม่สู้ อ้าวสู้ครับผมโอ้ยสุดยอดมากครับโนนขามแปรครับโนนขามแปร ครับครับครับโค้ชเอกครับโชคดีครับโค้ชเอกครับสวัสดีครับ น้องอ้อครับ สู้ๆครับ
ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง คู่ที่สามทีมโนนขามแปรกับห้วยโจก ครับทีมโนนขามแปรกับห้วยโจก
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ครับสุดยอดสุดยอดครับ เอาเลยครับ ครับครับผมครับ